งานบุญประเพณีบ้านโคกใหญ่ประจำปีหกเจ็ดขอให้งานจงโชคดีสามสองหนึ่งไป
โอ้
ตึงตึงตึง
ไปสู่ดวงจันทร์เลยนะครับ ตึงตึงตึง
เอ อสิบสิบเอ็ด
ไปบ่ถึงดวงจันทร์
ลำดาบรุนแรงนะครับ
โอ้ ลำดาบรุนแรง
องศาพอสูงท่านเห็นน้ำกันท่าน ชัดเจนนะครับ
ลำดาบรุนแรง
ชัดเจนนะครับ ตาเป้าก็ชัดเจน โป้โล่เลย หันหัวมาลงไปเดินมาทันทีเลยนะครับ นี่พี่น้องเดี๋ยวเล็กเล็กลงมาลงปากบังสอใจรักนี่พี่น้องนี่
งานบ่
นี่จังชัดเจนจังเอาของกันเด้อพี่น้องนี่
ขอใจรัก
ยังหนองน้ำนี่พี่น้องตรงหนองน้ำตามลงมอง ใกล้ๆสพพิมลนี่ละ เอ้ยผาดชาเสียที่นะครับไล่วินสิงห์หนองบัวเอาไปสร้างนะครับ เฮ้ย
โอ้
เจ็ดสิบห้าคะแนน
เสียบนะครับเสียบเสียบ
ไปทุกท่านเดินทางกลับด้วยสวัสดิภาพ ผิด ขอประทานอภัยนะครับ กราบขอบคุณและสวัสดีครับ
เสียบลำดาบรุนแรงนะครับ สวยงามมาก
ขอบคุณ นักท่องเที่ยวทุกทุกท่านนะครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม โอกาสหน้าฟ้าไม่หวังว่าสิได้ มีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกนะครับ กับทาง ผู้ใหญ่พิทักษ์แสงสนิทนะครับ ผมแล้วก็พี่น้องชาวบ้านโคกใหญ่หมู่สองนะครับขอให้ทีมงาน คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ
โอเคครับพ้อกันบ้านนาโพมื้ออื่นนะครับ